บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ สองห้าหกหก หนึ่งสิ่งอย่าลืมทำเพื่อใช้เงิน ดูเลยคุณทำแล้วยัง มีหนึ่งสิ่งนะครับที่คุณอย่าลืมทำถ้าอยากจะใช้เงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในรอบใหม่นี้สำหรับคนที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะครับ ผ่านยืนยันตนก็ผ่านนะฮะสิ่งที่คุณห้ามพลาดเลยนะครับ มีสิ่งเดียวและสิ่งนี้สำคัญมาก เนื่องจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยในกลุ่มเดิมเนี่ยใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการใช้บัตร รอบนี้กลุ่มนี้นะครับก็คือ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ก็ จะไม่ได้ใช้นะครับ แต่ ก็จะต้องใช้เป็นบัตร ประชาชน นะครับ ดังนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำถ้าบัตรประชาชนของคุณยังคงเป็นรุ่นเก่านะฮะ ไม่ใช่รุ่นใหม่ รุ่นใหม่จะเป็นแบบสมาร์ทการ์ดนะครับ จะมีแบบแถบนะครับ เป็นการ์ดเนี่ยแล้วด้านหลัง จะมีนะครับ ก็คือโค้ดมีอะไรต่างๆนะครับ ซึ่ง บัตรประชาชนรุ่นใหม่ตรงนี้ถือว่าสำคัญมาก ถ้าคุณไม่มีเนี่ย คุณจะใช้เงินไม่ได้นะฮะ เพราะว่าการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในครั้งใหม่นี้ใช้บัตรประชาชนนะครับในการใช้บัตรเลยนะครับ เรียกได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่บัตรประชาชนใบเดียว คุณครบเลย แต่ต้องเป็นบัตรประชาชนรุ่นใหม่ ดังนั้น หากว่าคุณยังไม่เคยทำบัตรประชาชนรุ่นใหม่นะครับ ก่อนที่จะถึงวันที่ใช้บัตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมษาคุณจะใช้ตอนไหนก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณยืนยันตนเมื่อไหร่ คุณจะได้ใช้อย่างตามที่ผมได้บอกไปนะครับ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาอะไรว่าไปนะครับ คุณจะต้องทำบัตรประชาชนรุ่นใหม่นะครับ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะใช้เงินนั่นเองนะครับ ดังนั้นอย่าลืมทำนี้ฝากเอาไว้นะครับสำหรับทุกคนด้วย ก็วิธีการทำบัตรประชาชนรุ่นใหม่นะครับ ผมมีจะทำเอาไว้ให้อยู่นะครับ แล้วรู้ได้ยังไงว่าเป็นรุ่นใหม่อะไรยังไงเนี่ย หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวจะใส่เรื่องของบัตรประชาชนรุ่นใหม่ ไว้ให้คุณหมดเลยนะครับ อย่างไรก็ไปดูไปเพื่อไปทำนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำบัตรประชาชนรุ่นใหม่เพื่อที่จะเตรียมใช้เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ในรอบใหม่นี้นะฮะ ได้วงเงินเนี่ยก็เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดเอาไว้หลังวิดีโอนี้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับ คลิปนี้ก็มาจากเรื่องสำคัญเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีเพิ่มเติมจากนี้จะมาฝากท่านก่อนใคร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ถ้าคุณมีข้อสงสัยในส่วนไหนในประเด็นไหนในโครงการอะไร ก็มาสอบถามกันได้อย่างสม่ำเสมอนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านรักษาสุขภาพมากๆดูแลตัวเองมากนะครับ สวัสดีครับ